นี่นะครับวิธีถอดง่ายๆเลยนะครับ เราก็เอาสองตัวนี้นะครับสองตัวนี้ไปล้างนะครับ เอาไปล้างนะครับล้างให้สะอาดนะครับด้วยน้ำเปล่านะครับ วิธีล้างด้วยตนเอง แล้วกรองสองตัวนี้เป็นกรอง สองจุดห้า นะครับ เป็นกรอง สำหรับกรองสะอาดนะครับ นี่นะครับเป็นกรอง สองจุดห้า นะครับ สองตัวนี้เราสามารถซื้อตะแกรงตัวนี้มาเปลี่ยนได้นะครับ ปีหนึ่งเปลี่ยนได้นะครับตัวนี้ คันเราเปลี่ยนเราก็ไปล้าง ล้างด้วยน้ำสะอาดแล้วก็ตากแดดให้แห้งนะครับ แล้วก็มาใส่คือเก่านะครับ วิธีถอดนะครับตัวนี้เราสิจับมันสิมีไลน์หน่อยๆอยู่หม่องนี้นะครับ ไลน์หน่อยๆสองข้างเลยนะครับนี่ ให้ยกนะครับเอาสองมือนะครับ ยกขึ้นนะครับใส่แห้งนิดนึงนะครับ ยกตรงนี้ขึ้นสองมือพร้อมกันนะครับนี่ นี่ครับ ยกขึ้นปุ๊บมันจะขึ้นมาแล้วเราก็ดึง ดึงออกมาข้างหน้านะครับดึงออกมาทางนี้นะครับ จับตัวนี้ดึงนะครับนี่ ยกขึ้น ยกขึ้นแล้วก็ดึงนะครับ อันนี้ผมเสร็จแล้วนะครับบ่เลยได้บ่ได้ดึงไปเบิ่งอีกนะครับ ฝั่งนี้ก็คือกันนะครับ ยกขึ้นนะครับนี่ ค่อยๆมันก็จะขึ้นนะครับ เราสิสั่งมาเปลี่ยนทั้งแผงก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมสิประกอบให้เบิ่งนะครับ นี่นะครับประกอบง่ายๆเลยนะครับ หลังจากเราล้างทำความสะอาดแล้วนะครับ ตากให้มันแห้งนะครับ นี่นะครับ แห้งแล้วนะครับเราก็มาประกอบคือเก่า ทั้งสองด้านเลยนะครับ อันนี้เป็นวิธีล้างด้วยตนเองเบื้องต้นนะครับ แอร์มิซูมิซินะครับ นี่ เรียบร้อยนะครับ เอาเข้าล็อก เดี๋ยวสิพาคุณไปเบิ่งข้างเทิงนะครับ มันเป็นจั่งใดนะครับ นี่นะครับ ข้างเทิง เสร็จทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็สิเอา ฝามาใส่นะครับ นี่นะครับช่องใส่ฝามันนะครับ นี่ช่องใส่ฝานะครับ คนกับฝา ทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบนาทีนะครับ อันนี้เป็นแอร์รุ่น มิตซูบิชิ เฮฟวี่ นะครับ เฮฟวี่ อินดัสทรีนะครับ รุ่น มิตซูบิชิ เฮฟวี่นะครับ นี่นะครับสำหรับท่านใดเฮ็ดบ่เป็นก็ลองศึกษาเบิ่งนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ